จะมาขจัดคราบสีตกกันนะคะ ลูกค้าขอบแขนเสื้อตกใส่นะคะ แล้วก็ที่คอนะคะ แดงหมดเลยนะคะ ทั้งตัว ตกใส่ทั้งตัวเลยนะคะ ข้างหลังอีกเห็นไหมคะ เราจะมาใช้นะคะคู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ส่วนผสมนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว1ส่วนไฮเตอร์มาเลครึ่งส่วนพอนะคะ เพราะว่าเป็นสีแดง ถ้าไม่ออกเราค่อยๆเพิ่มมาเลนะคะ เพิ่มทีละน้อยๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสีตรงนี้มันจะซีดจะจืดนะคะ คนน้ำยาเข้ากันกับน้ำแล้วเราก็แช่ทิ้งไว้นะคะ ลูกค้าต้องคอยดูคอยสังเกตนะคะ ว่าถ้าหลุดแล้วเราก็พอแล้วนะคะ อย่าแช่นาน ขอเวลาแช่ไว้สักแป๊บนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะคะ ว่าจะหลุดออกไหมนะคะ เรามาดูผลงานกันนะคะ ลูกค้าหลังจากที่แช่ซักขจัดคราบสีตกนะคะ ที่เสื้อยืดสีขาวนะคะ ลูกค้าดูนะคะ ที่แขนที่สีลอกใส่หลุดออกไปแล้วนะคะ สีตกในตัวเลยนะคะ คอเสื้อก็หลุดออกไปแล้วนะคะ แขนเสื้อ ที่ตกใส่ทั้งตัวหลุดไปหมดเลยนะคะ สีกลับมาขาวเหมือนเดิมนะคะ สกรีนไม่ต้องกลัวหลุดลอกนะ ไม่ลอก เห็นไหมคะ ขาวทั้งตัวเลยนะคะ นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆและผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆและผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ